มีโมเมนต์จากสาวๆ Blackpink เข้ามาเสิร์ฟนะครับทุกคนแต่ว่าไม่ได้เป็นโมเมนต์จากสี่สาวโดยตรง แต่เป็นการส่งฟู้ดซัพพอร์ตแล้วก็ Coffee and Drink ให้กับทีม TYGO ทีมกองถ่ายที่ลิซ่านั้นกำลังถ่ายทำกันอยู่ ทั้งพี่จีซู พี่เจนี่ แล้วก็โรเซ่สาวเมมเบอร์จาก Blackpink ส่งฟู้ดซัพพอร์ตไปให้กับทางกองของ TYGO แถมมีการเขียนป้ายตัวโตๆเลยนะครับ การรวบรวมอาหารในครั้งนี้ คุณจำเป็นที่จะต้องกินในฤดูหนาว ทานอาหารแสนอร่อยและรับพลังเพื่อสำหรับการถ่ายทำเรานั้นกำลังเชียร์ทีม TYGO ในช่วงฤดูหนาวที่หนาวเย็นนี้ โปรดดูแลลิซ่าของเราให้ดี เป็นการให้กำลังใจน้องสาวมักเน่ของวง ด้วยการส่งฟู้ดซัพพอร์ตไปให้เลยนะครับสามสาว Blackpink เขาน่ารักกับลิซ่ามากๆ ถึงแม้ว่าตอนนี้ยังไม่มีโมเมนต์อะไรเพิ่มเติมจากทาง Blackpink แต่ที่ชัวร์ๆคือการมาซัพพอร์ตน้องสาว เดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่าว่าลิซ่าจะถ่ายรูปอาหาร ถ่ายรูปเครื่องดื่ม ลง IG Story ขอบคุณเมมเบอร์ทั้ง 3 คนตอนไหน มากันต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องดีกว่านะครับ mention ถึงลิซ่าโดยตรงเลยนั่นก็คือแบรนด์อีกหนึ่งแบรนด์ที่ลิซ่านั้นเคยใช้ในการ custom ชุดพิเศษ ขึ้นโชว์ในงานประกาศรางวัลออสการ์ครั้งที่ 97 อย่างคุณราอูลมิทรานะครับเขาได้มีการทำ Wrap Up ปี 2025 นี้กับการแสดงช่วงเวลาที่น่าจดจำในราอูลมิสทราโอกุตู และแน่นอนว่าชุดเดรสสีดำของลิซ่าในงานครั้งนั้นก็คือได้รับคำชื่นชมเยอะสุดๆ ไปเลย สมแล้วที่ทางคุณราอูลนะครับ เขาจะ wrap up เอามาไว้ในปี 2025 กับผลงาน Masterpiece อีกหนึ่งชิ้นงานจากแบรนด์ของเขาเองเลย นี่ก็เป็นเรื่องราวที่เราเอามาอัปเดตกันเล็กๆ น้อยๆนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ